สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำเสียง Siri นะครับ ก็ก่อนจะไปติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Lookmoo ให้ผมด้วยนะครับ เราสามารถทำเสียง Siri ใน มือถือระบบ Android ได้นะครับ ง่ายๆนะฮะ ก็ไปติดตามรับชมกันนะครับ วิธีทำนะฮะ ให้เราไปโหลดแอปมาตัวหนึ่งนะครับสำหรับมือถือ Android นะครับ ให้เราเข้า Play Store ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้เราพิมพ์ค้นหาคำว่า Narrator Voice นะครับ หรือว่า ผมไม่แน่ใจว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ก็พิมพ์ไปประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ อันนี้ผมได้ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ค้นหาไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดติดตั้งนะครับ ตรงปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ ตรงที่เขียนคำว่าเปิดนะครับ อันนี้ของผมได้โหลดมาติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็ก็จะเขียนว่าเปิดนะครับ ถ้ายังไม่ได้ติดตั้ง มันจะเขียนว่าให้เราติดตั้งนะครับ ก็หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเปิดเข้าไปนะครับ หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะมีโฆษณานะครับสำหรับแอปนี้เป็นแอปฟรีนะครับ นี่นะฮะ ก็รอสักครู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่น ล่าสุดนะครับ เราไม่ต้องเข้าไปเปลี่ยนภาษานะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในตัวแอปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนภาษานะครับ ให้เราสามารถ พิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่า จะให้ออกมาเป็นเสียง Siri ให้ Siri พูดเสียงแบบไหนนะครับ Siri จะมีเสียงสองอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่เขียนว่ากัญญานะครับ จะมีกัญญากับนาริสานะครับ เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนก็แตะตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ ข้างล่างนะครับ ภาษาตรงนี้เป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ มันจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเราต้องเข้าไปเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ แต่ข้างล่างนี้นะครับ มันจะมีสองเสียงให้เลือกนะครับ จะมีกัญญานะครับ กับนาริสานะครับ ก็เสียงก็จะประมาณคล้ายๆกันนะฮะ ก็เหมือนกับ Siri ทั่วไปในมือถือระบบ iOS นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการ ลูกเล่นของแอปนี้นะฮะ ถ้าเราจะให้ เขาพูดว่าอะไรนะครับ ให้เราพิมพ์ตรงนี้นะครับ อันนี้ ผมได้ทดลองดูแล้วนะครับ ผมได้พิมพ์คำว่าเมื่อเธอตื่นสายไปโรงเรียนไม่ทันเข้าแถวนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากด play ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะเล่นให้ฟังนะครับ จากนั้นถ้าเราจะส่งออกนะครับ แตะตรงปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ แตะตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว ก็อยู่ที่เราว่าจะส่งไปตรงไหนนะครับ ก็จะมีหลายอย่างให้เลือกนะครับ แต่อันนี้ผมจะเซฟลงมือถือตัวเองนะครับ ก็แตะอันข้างล่างสุดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถเอาไปทำเป็นเสียงริงโทน หรือว่าเสียงเวลาเราทำคลิปอะไรต่างๆได้นะครับ ง่ายๆประมาณนี้นะฮะ ส่วนถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ฝากข้อความไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเข้ามาตอบให้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Lookmoo ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ